นะพี่เอไปนะคะ
ไปโอเค
ฮะ
อะไรนะ
เอาเลยไหมยัง ไปค่ะ
โอ้ย
อ่ะ นะ อ๋อ โอเค ไปอ่ะไป
วันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขอปฏิเสธครับอ่าไม่ใช่เอายัง
เอายังยังก่อน
อะไร อะไรนะ
ไม่เล่นมุกเล่นมุก
ได้หมูยัง
ครับ
เอาวันนี้มางานว่า
วสันต์เดไวต้านะครับผมก็เป็นวันแรกที่เปิดตัวของวิตามินของวสันต์นะครับ
ที่ไวต้าครับ ใช่ อ่
เป็นไง
เขาเต้นเขา
า
แรงแรง
เต้นเขาเต้นเขาเต้น
นี่มาสคอตกิน
มาแรง
เออ
วิตามินก่อนขึ้น
ดี
เออเรา
โอ้โหดีด
เลย
โดบเต็มที่
แรงเลยวันนี้
ดีดสู้ได้ไหม
โอ้ยอยู่บนเวทีแล้วคือดีดไม่ไหวแล้วล่ะครับ <laughs> ก็คือ
อ่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างกับตัวนี้
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการเปิดตัววิตามินของวสันต์เดไวต้านะครับก็ขอบคุณมากที่เลือกเอิร์ทมิกซ์มาเป็นตัวเปิด
ครับผม <laughs> แล้วก็ดีใจจริงๆที่แบบว่าได้มาร่วมงานกับวัตสันแล้วก็แบบว่าอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักวัตสันเดไวต้าซึ่งเป็นเหมือนแบบวิตามินรวมหลายๆเม็ดที่แบบว่าสามารถกินได้แล้วก็พกพาสะดวกครับผม
<laughs> ครับผม ครับผม ใช่ เขามีอายุจะเขาเรียกว่าอะไรอายุที่แบบว่า
จะเป็นเหมือนแพ็กเกจว่าแบบคนอายุ 30กับคน40ซึ่ง 30 เนี้ยผู้ชายกับผู้หญิงก็จะแยกกันว่าแบบแต่ละคนจะมีความเหมือนเป็น
เออ ใช่
minimum base ความต้องการของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เออเออ
ความต้องการของแต่ละวัยช่วงนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ ซึ่งคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกินของผู้หญิงได้ผู้หญิงก็สามารถกินของผู้ชายได้เหมือนกันครับผม่
อ่า ใช
ก็ใครที่มีร่างกายที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากต้องการวิตามินเสริมอะไรเงี้ยก็สามารถทานได้เลยนะครับของเด
อืมอืมอืม ใช่ วัตสันเดไว
ของวสันต์เดไวต้าครับ
มันเหมาะกับเราด้วยเนาะสองคนที่แบบไม่ทำ
ใช่
ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
ต่อไป 30
ไม่ค่อยมีผมว่าผมโดนรอประจำในช่วงเนี้ยว่า30 up แล้ว
เพลงพูดเองนะวิธีนี้
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอด่าตัวเองก่อน
ไม่ <laughs> เขาไม่ได้ด่าเป็นแฝกคน
เพราะว่าแบบ เออมาให้ล้อแบบว่า 30แล้วเหรอใช่ 30แล้ว
อ่า เออเออ เออ
เออเขาว่าก็แซวๆเพราะว่าเขาคนน่ะชอบกลัวกันว่าขึ้นต้นเลขสามอ่ะ
สาว
เออ
ปัญหาเหล่านู้นเหล่านี้จะมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าก็มาจริง
อ่า
ก็ไม่ปฏิเสธ
มีปัญหาอะไรบ้าง
นอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วก็ป่วยง่ายหลังๆเนี่ยป่วยง่ายซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายผมเองแหละที่แบบนอนน้อย
อ่า อืม
พอนอนน้อยปุ๊บก็ ป่วยง่าย
อืม
แล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้ว ผมก็งงแล้วโดนด่าประจำโดนว่าประจำว่าแล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยเนี่ยแล้วจะเลี้ยงแมวหกตัวเพื่ออะไร
เลี้ยงแมว เออ
ใจมันรักอะคุณ
เออ
เออใจมันรัก
ยอมป่วย
ยอมป่วย
โอ
เออ
แต่ก็ยังมีตัวช่วยไงนี่
เค
อ่า
ไง
เออ
หลังจากนี้ก็จะไม่ป่วยแล้ว
วสันต์เดไวต้าไม่ป่วยแล้วก็ดีขึ้นครับดีขึ้นตามลำดับครับผมอะมิกซิล
ไม่ป่วยละ
อีกล่ะ
ครับผมยังไงนะ
เป็นไงบ้าง
บ้าง
ยังไม่ถึงแต่เราก็
อะไรนะ
ต้องเนาะ
คือจริงๆเราก็26แล้วนะ
อ่า
ว่ามันก็ใกล้มากแล้วก็แต่จริงๆแล้วผม
เออ
อีกสี่ตัวเอง4
รู้สึกว่า
ปีเองหนู
แแปลกๆ <laughs> แปลกๆเลยแต่ว่าอ่ะอย่างที่บอกผมว่าการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีมันเหมือนเป็นพื้นฐานของร่างกายเราเนาะเราก็ยังจะ26เองเรายังทำอะไรได้เยอะอยู่เราก็ต้องดูแลมันให้อยู่ไปอีกนานหน่อยอะไรเงี้ยเออให้ร่างกายมันแก่ลงช้าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็ได้วิตามินที่ดีนี่แหละครับ
ก็ให้ฝากแฟนๆดีกว่าแบบ
จ้ะ
ใจ
อืมผมว่าจริงๆแล้วว่าไม่ใช่ว่าแค่อายุ30 40นะการที่เราจะดูแลสุขภาพอะจริงๆเด็กเด็กๆเลยเขาก็ดูแลได้ไม่ว่าจะเป็นกินพวกแบบวิตามินหรือการที่แบบ
ก็เด็กๆก็แนะนำให้กินอาหารครบห้าหมู่ก่อนแล้วก็กินพวกผลไม้เยอะๆอะไรเงี้ยจะช่วยได้แต่ถ้าเราขึ้นโตมาหน่อยเนี่ยอายุที่มากขึ้นขึ้นมาหน่อยก็สามารถกินวิตามินได้
เออก็มีอยู่แล้ว ใช่ อืม ใช่
ทดแทนในสิ่งที่เราแบบขาดหายไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับผมและจริงๆมันสะดวกมากคุณถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยในซองนั้นน่ะในนั้นน่ะมันมีวิตามินรวมทั้งหมด5เม็ดอยู่แล้วซึ่งมันเพียงพอต่อความต้องการของเราในแต่ละช่วงอายุผมว่าเออแล้วก็กินอย่างนี้ดิไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราไปแกะทีละอันอะไรอย่างนี้มันก็จะยากหน่อย
เออ ใช่ สะดวกสบายพกพาง่ายประหยัดเวลาไม่เปลืองแรงก็ต้อง
ใช่ ใช่ อืม
watsons เดย์ไวต้าเลยครับ
อ่าคราวที่แล้วเราเจอเอิร์ธคนเดียวเนาะไม่ได้ออกงานคู่กันนานเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อใช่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 กับ วีก็
ไม่ออกแล้วนะไม่
ไม่ได้ออกงาน
เอาไม่ได้ออกงาน
งานคู่กันมานานเท่าไหร่แล้ว สักพักเนาะ
ช่วงนั้น เมษาปะเมษาปะ
LOL ไม่ได้เจอตั้งแต่ LOL ใช่ไหมครับ
เอาเอาพฤษภา
ใช่ LOL เพราะว่า LOL คือก็เจอกันเอิร์ธบีแล้วก็
อ่าโอเคหลายหลายคน
บูมวันใช่แต่ถ้าแบบมาเจอแบบอีเวนต์แบบที่มาสองคนอ่ะอันนี้คืองานแรกปะ
เมษา
ใช่งานแรกอืมงานแรก
อ๋อ อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนาน
เพิ่งเจอเมื่อคืน
เออไม่
อะไรนะ
เพิ่งเจอเมื่อคืน
ได้ออกงานไงเออไม่ได้อ
อะไร เมื่อคืน
อกงานไง
ไม่หมายความว่า ครับดีใจที่ได้เจอกันในงาน
ดีใจ
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
เอาแบบจริงใจจริงใจ
เอา ผมว่าจริงๆมันก็เป็นการที่เราได้ทำงานทุกครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีแบบว่าก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วแหละ
อ่ะงั้นขอย้อน
<laughs> ครับ
moment LOL หน่อยละกันได้ไหมขอย้อน
จ้ะ
moment LOL หน่อย
ฮะ
ครับผม
เป็นไงคะกับคู่คอนเสิร์ต LOL
อ๋อ LOL
อ๋ อโมเมนต์
ทั้งโชว์ทั้งอะไรอย่างงี้ร้องเพลง
จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ผมว่ามันเหมือนเป็นการ reunion เด็กในค่ายแล้วแบบทำให้ทุกคนมีความสนิทกันมากขึ้นรู้ว่าเฮ้ยเออคนนี้เก่งอะไรคนนี้ทำอะไรแล้วแบบผมว่ามันทำให้เรามีความแบบความรักใคร่และกลมเกลียวกันมากขึ้นอ่ะซึ่งมันเป็นผมว่าเออมันอาจจะเป็นจุดหมายของ
เออ
LOL ก็ได้นะที่การที่เราทำให้เราได้เจอคนหลายๆคนอะไรเงี้ย
แล้วที่สำคัญผมเห็นว่า มันเป็นคอนเสิร์ตที่ รวมศักยภาพเด็กๆของทุกคนที่แบบเรา
อืมอืมอืม
ทำอะไรได้บ้างเด็กๆทำอะไรได้บ้างมาโชว์ใน
อืม
LOL อย่างเงี้ยทำให้ทุกคนเห็นว่าเออเด็กคนเนี้ยทำได้นะ
อืมอืม อืมอืม
เออนั่นเป็นสิ่งที่ดีทำให้แบบทุกคนเห็นว่าน้องเขาเก่งขนาดไหน
ก็ได้เห็น
ไม่แล้วอย่างเอิร์ธกับมิกอะเอิร์ธรู้สึกว่าแบบตัวเองอะพัฒนาขึ้นในด้าน
อืมเอิร์ทมิก
พัฒนาขึ้นในตรงไหนบ้าง
<laughs>
เมลอนก็มาอย่างเงี้ยเออแบบ
อืม
เออ
เมลอนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เมลอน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 เลยเออ
แต่แฟนๆคาดไม่ถึงไง
ผมว่ารอบนี้
จริงปะเขาคาดไม่ถึงจริงเหรอ
คาดไม่ถึงคาดจริงๆเหรอจริงๆเหรอ
ทำอะไรที่แบบ ที่มันใหม่
แต่ผมว่าจุดเด่นของพวกผมสองคนน่าจะเป็นการที่เราสองคนสามารถที่จะ entertain ได้แล้วก็ ผมว่ารอบนี้เราได้ทำอะไรใหม่เช่นการโหนปีนผ้า
แล้วก็เมลอนเนี่ยแหละเออ
เออ เมลอนเออผม
เล่นฮูลาฮูปบนเวทีอะใครจะไปทำเอาดี
เออ เอาจริงป่ะขอเล่าหน่อยตอนซ้อมนะควงฮุลาฮูปสะบัดเลยแต่ว่าเล่นจริงอ่ะ
ๆติดติด
ติด wireless โอ้โหหล่นทุกรอบเลยเต้นไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า
ติดไวเลสใช่
ซึ่งจริงๆแล้ว
อะไรนะ
ทำได้ดีกว่านั้นถูกไหม
ทำผมเล่นได้ทุกคนมันปะแลกตรงนี้นิดนึง
เออ เออ
มันปะแลกเออ
นะครับส่วนโหนผ้าก็เป็นสิ่งที่ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเอิร์ทมิกจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงจริงจริง
aerial เหรอ
แอเรียลการเล่นแอเรียล
aerial ก็ ตอนที่ซ้อมครั้งแรกตอนที่ได้รับบีฟมาว่าทำยังไงให้ดูโชว์เพลงเดิมแต่โชว์มันไม่น่าเบื่อแต่เอิร์ทมิกก็เลยเลือก
อืม
aerial มาว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันดูหวาดเสียวแล้วผาดโผนมากขึ้นให้เหมาะสมกับเอิร์ทมิกหน่อยก็เลยเลือก
ใช่ เออ
aerial มาแล้วก็ไปฝึกก็ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะสูงไม่สูงเลยนะครับแล้วก็ไม่กลัวด้วยรู้สึกว่าอยากสูงกว่านี้อีกแต่
ไม่กลัวด้วย ใช่ใช่
พี่เขาบอกว่าถ้าสูงกว่านี้ติดเพดานแล้วนะคะ
เออ
ใช่ตอนแรกจะบอกพี่ว่าขอสูงกว่านี้ได้ไหมพี่เขาบอกว่าแล้วตรงนั้นมันเป็นจอพอดีถ้าเกิดเราเลยจอแล้วอ่ะคนมันจะไม่เห็นแล้วเออ
เออ ใช่ใช่ เออ
คราวหน้าต้องมา
แปลว่าถ้าคราวหน้าสูงกว่านี้ก็คือได้เราก็พร้อมเสมอ
ก็เลยได้แค่ พร้อมอยู่แล้วครับเพราะว่า
รอบหน้าคือกระโดดลงมาจากเครื่องบิน <laughs> ลงมาเลย
โหนสลิงเหรอ
โอ
ลงมาจากเครื่องบินแล้วก็
้
landing ตรงนั้นแหละบนเวที
เราจะไปสุดที่ตรงไหน
ใช
อยาก่รู้ว่าเราสองคนจะไปสุดที่ตรงไหน
เออ
ไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน
ใช่ แล้วก็อยากอะไรให้อะไรแปลกใหม่กับแฟนคลับที่มาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครั้งหน้าเป็นอะไรดีคะ
ก็น่าจะกระโดดเครื่องบินแล้วกัน <laughs> ใช่ เออไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อน
รอดูกันอีกทีขอคิดก่อนขอกลับไปคิดการบ้านก่อน
ครับ
แล้วอย่างหลังจาก LL เราก็เหมือนได้มีความคิดที่จะไปเที่ยวคนเดียว
อ๋อ
อ่ะจริงๆไอ้คิดมาตั้งนานแล้วคือแบบเป็น
ทำไม จุดเริ่มต้นแบบการไปเที่ยวคนเดียวของเราเลย
เออผมคิดไว้ตั้งแต่สมัยเด็กว่าแบบเรียนจบปุ๊บอยากจะลองไปทำอะไรด้วยตัวคนเดียวสักครั้งหนึ่งแล้วแบบ
อืม
เออแต่อย่าเรียกไปว่าคนเดียวเลยถ้าแบบว่ามีคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะตั้งใจจะไปคนเดียวแล้วแต่
ไปเจอที่นู่นใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะเจอด้วยเพราะตอนแรกอ่ะ คือฉันอ่ะคุยกับพี่เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
อยากไปหรืออะไรเป็นอะไรอ่ะอีชาหรืออะไร
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนัดไว้เขาไว้แล้ว
มาก็หมายถึงก็ตอนแรกไปญี่ปุ่นอ่ะไปคน
มาถึงตอน
เออญี่ปุ่นเป็น
เดียวแล้วแต่ว่า
ตอนจอง
คนเดียวญี่ปุ่นคน
พี่
ตั๋ว
เดียว
ตาเนี่ยคือเกาหลี
ใช่ไหม
เออ
คุยไว้แล้วว่าแบบเออเดี๋ยว
เออ
ถ้าไปแล้วไปเจอ
ไปแวะหาเออแค่นั้นแหละ
เป็นไงคะประสบการณ์เที่ยวคนเดียวครั้งแรกของเรา
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้โหเกือบตกเครื่องเกือบไม่ได้ไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้ ลงขึ้นรถไฟผิดอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ไปก็คือแบบพอมีคนอื่นแล้วเราแบบเราไปได้อะชิลมากแต่พอไปเองมันมีความโลกและความตระหนกในใจอ่ะมันคือการเดินทางคนเดียวมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
เออ เรียกว่าเข็ดหรือว่าอยากไปอีก
ใช่
อ๋อเข็ด
จริงเหรอก็ดู happy นะ
อยาก ไม่อยากหาประสบการณ์แล้วเนาะ
<laughs> ก็ happy แต่ว่าโอ้ยรอบหน้าเราหาเพื่อนดีกว่า
เออ
นะ อะไรนะ
คือ
ระทึกก็คือเครื่องบินเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
เออคือเข้าไป
กลัวไม่ทันใช่ไหม
ไม่คืออย่างที่ เออใช่ผมไปผิด gate แล้วผมไปที่ gate นั้นแล้วเขาอ่ะพี่เขาเพิ่งรถเข็นปิดกั้นว่าแบบเออเครื่องออกแล้วไอเราก็ เอ๊ะดูไปมันก็ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็แบบแต่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเราไปผิดจริงๆวะแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิหรือว่าเขาไปกันหมดแล้วแล้วเราดูผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมั่นใจมากว่ามันคือ gate นี้แหละโทรหา call center เลยพี่กระเป๋าผมไปแล้วแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยเขาก็บอกผมว่าน้องเดี๋ยวเราต้องออกไปจากตมนะน้องก็ไปซื้อตั๋วใหม่แล้วเออถ้าเกิดว่ามันออกไปแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
หรอ อ่าก็เลยแบบเหมือนเริ่มใหม่
แล้วก็แบบ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างนะ
เออเออ
แล้วก็แบบว่าก็ไปถึงตมแล้วตมก็บอกว่าถ้าเกิดจะออกนะครับมันจะต้องมีมาตรการก็คือแบบสายการบินพาออกแล้วก็เอ้ายังไงล่ะเนี่ยแล้วแต่ว่าโชคดีที่แบบว่าเอ๊ะสายโทรไปหาสายการบินอีกรอบนึงแล้วเขาก็บอกว่าเตืดตืดเออแต่เครื่องยังไม่ออกนะคะแล้วก็
เออเออ เอาละเรื่องใหญ่ละ รู้ตัวรู้ตัว เอ๊ะ
เครื่องยัง
ผิดเกต
ผิด gate
เออ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อืม อย่า
ควรถามก่อนควรถามก่อน
อย่ามั่นใจเยอะเอออย่ามั่นใจเยอะว่าไป
เออ
gate ถูกทั้งนั้นที่ปกติผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขึ้นเครื่องบินเพราะแบบเวลา
เออ เออ
เราไปบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราพยายามเช็คตลอดแต่รอบนั้นมั้งผมรู้ว่ามันเป็นความโลภความอะไรเพราะเราชิลมากเพราะว่าอ่ะ ผมไปถึงตั้งแต่ตี 5เลยผมบิน7:45อย่างเงี้ยเออคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเออมันเลย
แบบเดินมั่นๆเลยใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆอ่ะตอนไปขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ late อะไรนะคือมันเป็นเวลาปกติเลยอะไรเงี้ยแต่เราตระหนกไง
เออ
เพราะว่าเห็นว่า gate ปิด นั่นแหละแต่ผ่านมาแล้วครับ
เออแล้วคะ
อ๋อ
เข้าใจใช่ปะคือเวลาไม่ใช่ไม่ใช่เกลยังไม่เปิด
อ๋อเขายังไม่เปิด เขายังไม่
มันไม่ใช่นี้
เขาไปผิดที่มันอยู่ข้างๆกัน
อ๋อไม่ใช่อันนี้อ๋อ
มันไม่ใช่ของเรา
แต่อันนึงกับมันปิดพอดีจริงๆมันแบบแลนมันออกไปแล้ว
เออ เออ
เออแต่นั้น
เออเคยไปไหมคะ
คนเดียวเหรอเคยครับเคยแต่แบบไปสั้นๆแค่ประเทศเดียวอะไรเงี้ย
คนเดียว เออ เออ
อ่า
แต่มีเขาบินไปข้ามประเทศเอออย่าง
อยาก advance
advance หน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็
อืม
ตรวจทานแบบละเอียด
อันนี้บัฟหรือว่าอะไรอ๋ออันนี้บัฟอันนี้บัฟ
บัฟเลย
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรของผมก็โอเคสนุกดีครับ
แต่ก็สนุก
สนุกดีฮะ
แต่ก็มันเงาๆนั่นแหละอย่างที่มิกบอกว่าครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้ก็มีเพื่อนไปดิ
ไปด้วยกันเออ
ใช
ไปด้ว่ยกันไงก็ชวนกันไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันใช่
มีของฝาก
ตอนแรกว่าจะไปกับมิก
เออตอนแรกเขาจะไปด้วยแต่เขาติดงานพอดีก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน
เออ ใช่ ครับผมก็แบบเออเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันนะมิกซิล
อืม
มีของฝากมีอะไรด้วย
งั้นขอสามคำทริปบินเดี่ยว
อะไรนะ
สามคำสำหรับทริปบินเดี่ยวครั้งนี้คืออะไร
ไปพักก่อน <laughs> ไปทำแล้ว
โอเค
ไปพักไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
ไม่ใช่ไปพักผ่อนนะเรา
ไปพัก
ไปพัก
ไปพักก่อน
ก่อนไปพักก่อนแล้วรอบหน้าหาเพื่อนละกันอืมฮะ
เออ ได้
ของฝากเมื่อกี้แอบบอกว่าจะมีของ
อ๋อของฝาก
เอาของฝาก
ก็ของฝากก็เป็นที่เขาอยากได้นั่นแหละเขาชอบแอเรียลมากชอบแบบตัวเจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยเขาบอกว่ามีก็เอามาให้หน่อยแล้วผมก็เดินหาทั่วเลยนะ
เออ เออ เออ
ทุก shop เลยแต่ว่า มันไม่มีไงมันแบบ out of stock ไปแล้วอะแล้วแบบผมก็ไม่รู้ทำไงแล้วมันมีอันนี้ชิ้นเดียวก็คือมันเป็นแบบเซตของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีครบ12ตัว
หยุดพูดแล้ว
โอเค แล้ว
บอกนะ
เขาอยากได้แอเรียลมาก
อย่าเอาอะไรเรื่อง
แล้วผมอะก็อยากซื้อให้เขาจริงๆผมก็เลยอ่ะ
เออ
ซื้อเป็นเซตไปเลยละกัน
หยุดพูดแล้ว
ซื้อเป็นเซตเพื่อแบบ เนี่ยเขาลุ้นไงเขาก็ได้แอเรียลแน่นอนผมมั่นใจ
เออ เออ
ไม่
กู
ทำไมอ่ะ
จบกันแล้วนะเอิร์ธจบ
น่ารักออก
แล้ว
เออแอเรียล
แล้ว
อย่า
ก็น่ารัก
เนี่ย
ร้องไห้ มันหัวเราะจะร้องไห้เลย
เงียบๆได้ไหมเล่า
โอเคโอเคโอเค
ถูกใจไหมล่ะ
คือ
มันน่ารักออก
แอเรียล
อะไรนะ
แอเรียลถูกใจไหม
ถูกใจครับแต่ไม่คิดว่าเขาจะเอา
เอามาทั้งกล่อง
All Princess ใช่ผมอะแค่ต้องการแค่กล่องเดียวก็พอเพราะว่ามันเปลืองตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ผมไม่สามารถเลือกได้ไงว่าอันนี้
เดี๋ยวมันไม่ใช่
เออ
นะมันคือแอเรียลเพราะว่ามันเป็นกล่อง
ใช่ไหมเออ
เออ
สุ่มไงผมก็ต้องซื้อแบบเป็นเซตมาให้เขา
เออ
เรียกว่าตุ๊กตาการ์ตูนก็ได้
เลย
<laughs> ตุ๊กตาการ์ตูน
เอาตุ๊กตาการ์ตูนตุ๊กตาการ์ตูนโอเคโอเค
อะไรละก็ขอบคุณ
อ่าโอเค
mixxiw ที่ตอนแรกเขาว่าผมมาฝากเขาซื้อก็แบบเดี๋ยวจะให้เงินเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงแต่พอแบบถามไปถามมา
ทำไม
เถียงกันไปเถียงกันมาไม่ต้องเอาละกันมิกเงินอ่ะ
เออ
เขาก็ยังไม่ทวงเลยก็ไม่
อยากได้ไหม
โห
เป็นไร
อยากได้
คนที่ต้องพูดประโยคนั้นน่ะ
อยากได้ปะ
คนที่พูดอ่ะคือฉัน
เหมือนอยากได้เลย
คือผมมาสะสมแค่ตุ๊กตา
เออ
เออ
แค่ตัวเดียวคือแอเรียลก็คือตัวนี้นี่แหละ
เออ
อืม
ซึ่ง
จะบอกว่าอะไร
อยากเล่ามากว่าทำไมถึงสะสม
จะบอก เออ
เราได้ใช่ไหม
เออ
เออ
โอเคขอเล่านิดนึงแล้วกันโอเคเพราะว่าผมมาไปดำน้ำ
เอามันจะ
อ่า
<laughs> ดำน้ำปุ๊บแล้วผม panic มากก่อนที่จะลงน้ำอ่ะแล้วผมก็ถามเพื่อนว่ามึงเอ้ยเขาแบบ
เฮ้ย
เธอ
เฮ้ย
<laughs>
เก่งมาก
แกทำยังไงให้ดูไม่ panic ได้ทำไงให้แบบว่าไม่ตื่นเต้น
อ่าอ่า
ก็
คิดว่าตัวเองเป็นแอเรียล
เพื่อน ใช่ เพื่อนก็บอกว่า ง่ายๆเลยแกก็ลองคิดตัวเองเป็นปลาหรือว่าเป็นนางเงือกหรือว่าเป็นนายเงือกหรือว่าเป็นแอเรียลก็ได้ ตอนนั้นคือมันไม่มีเวลาคิดแล้วว่าก็เลย
เออเออเออ
โอเคได้งั้นเป็นแอเรียลเลยละกันใน
โอเคโอเค
ดูมาแล้วก็ ลงใต้น้ำปุ๊บลูกเกดิสตา <laughs> ก็คือแอเรียลมีหางเลย
แล้วมี
ก็โอเค
ท่อนเพลงมาด้วยนะลูก
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็ช่วยได้นะมันให้ทำให้เราแบบใจเย็นลงแล้วก็แบบไม่
อ่า
panic อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นน่ะมันก็เลยเป็นความทรงจำก็เลยชอบน้องขึ้นมาเลย
อืม อ่า
ทำให้เราแบบหยุด panic ทำให้เราแบบหายตื่นเต้นได้เราก็เลยสะสมว่า
อ่า
เราก็เลยสะสมว่าตุ๊กตาตัวนี้แหละคือตุ๊กตาที่ช่วยชีวิตเรา
อ่า
ใช่
มันมีกิมมิก
มิกรู้มาก่อนปะรู้มาก่อนปะ
มีที่มาที่ไป
รู้ว่าเขาชอบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้รู้ detail ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ไม่รู้สาเหตุเออ เหตุผลมีเหตุผลนะ
แล้วผมเวลาซื้ออะไรผมก็จะซื้อเป็นแบบนางเงือก
มีเหตุผล
อ่า
อะไรแบบนี้ให้เขาไปใช่
เออ บอก
ก็เลยอายนิดนึง มันก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องอายเออเราชอบไม่เป็นไรหรอกเออ
แอเรียลจะมาเต็มบ้านเอิร์ธ
<laughs> ได้เยอะนะ
เต็มแล้วนะ ผมไปเมื่อว้าวแอเรียลเต็มไปหมดเลย
อะไรจากนั้นก็กลับมาเตรียมทำงานอาจ
ครับ
ใช
จะเที่ยวแล้วก็บอกว่ากลับมา
่
ครับผม
ทำงานซีรีส์แกจะเปิดกล้องหรือยังคะ
ใช่ ใช่ใช่ก็จะเปิดแล้วครับก็ พูดได้แล้ว
ได้ละ
ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ต้นจริงๆต้นกรกฎาเนี่ยเราจะแบบมีเวิร์กช็อปแล้วอ่านบทแล้วแต่ว่าแล้วก็สิงหาเริ่มถ่ายครับอืม
กับเรื่องนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังสำหรับเตรียมที่จะแบบ
โอ้ถามว่าพร้อมไหมคือใจเราพร้อมแล้วแต่เราอะอยากเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็
อืมใช่ ใช่ใช่
แบบเหมือนแบบอยากรู้ที่จะตัวละครคิดอะไรทำอะไรอยู่ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหลังจากที่เรารู้มากขึ้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเต็มที่เลยเพราะว่าใจเรามาแล้ว
ใช่
ก็คือแฟนๆอาจจะได้เห็นกัน เร็วๆนี้ไหมหรือยังไง
ปลายปีครับ
ปีนี้
ปลายปีครับน่าจะถ่าย
ปลายปีครับ
ก็ตาม schedule มันปกติถ่ายแล้วก็ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ช้าไปหรือว่าอะไรเป็นตามที่ตก
ไม่ไม่ไม่
ก็เดี๋ยวจะมีรูปแบบ บอมแบมบอมแบม
ว่าแวบแบมแบมให้ดู
เออ
จะให้เห็น
แบบเบื้องหลังอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้แบบว่าแบบตื่นเต้นกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่ะอย่างพรุ่งนี้เดี๋ยวจะบินก่อนถูกไหม
ใช
ครับ
่
มี meeting อีกถูกแล้ว
fan meeting ที่ฮ่องกงครับผม
แฟนมีตครับ
ครั้งนี้เป็นยังไงคะ
ครั้งนี้เหรอ
อุ้ย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งนี้สองครบรอบ1
สองครับ
ปีที่ไปรอบที่แล้วตอนนั้นที่
ใช่ แล้วเดือนนี้พอดี
เออใช่เพราะตอนนั้นนะผมอะจำได้ว่าแฟนมีตที่เนี่ยผมร้องไห้เพราะว่าผมจะกลับไปเรียนแล้วตอนนี้ผมจบมาแล้วก็กลับมาพอดีอะไรเงี้ยเออใช่ครบปีพอดีจบละ
ครบปีพอดี
ก็พอดีเลยเนาะ
พอดี
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เรื่องผม
รอดูโชว์ได้เลย บอกได้แค่นี้ครับ
เออ
แบบ new เงี้ยเหรอ
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับเหรอ
แบบที่คาดไม่ถึงแล้ว
<laughs> คาดไม่ถึง
แต่คราวนี้มีเพื่อนไปไม่ผิดเกณฑ์ละ
อะไรนะ
เออ
คราวนี้มีเพื่อนไปไม่ผิดเกณฑ์
โอ้ไปกันเยอะเลยครับ <laughs> ไปกันเยอะเลย
แน่นอน รอบนี้ผิดเกณฑ์ร้องไห้เลย
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ภาพนิ่งหน่อย
อ๋อโอเคครับ ครับ